ใช่วันนี้พามาที่ในเมืองอีกรอบหนึ่งวันนี้เขามีอีเวนต์เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเขามีจัดงานอะไรบ้างในเมืองเป็นอีเวนต์พิเศษเนาะของวันเสาร์ วันนี้ก็จะเห็นว่าคนเยอะอยู่นะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างหลังนี้มี ข้างหลังนี้มีเขามาร้อง มีดนตรีมาเล่นมาร้องอะไรด้วยมีเด็กน้อยเต้นอยู่ เดี๋ยวไปดูกัน
Somebody, yeah, I wanna dance with somebody, with somebody who loves.
เนี่ย มีขายผักชีอ่ะ น่าซื้อผักชีไปปลูกแล้วก็แบบ ได้รากเองไง เพราะว่าหาซื้อที่นี่คือไม่มีราก ต้องซื้อแบบเป็นต้นอย่างนี้ไปเลย เป็นอะไรน่ารักน่ารักแบบนี้
I know you probably want some pictures, so.
Ow.
Yeah, they do move, so he'll move a little bit for you.
Ow. Can I touch it? Touch it?
Yeah, you can touch it. Yeah, they just feel.
Oh. Can I can I touch him? It's gonna งานเพื่อเด็กของแท้ เขาก็ขายขายภาพด้วยนะ ขายงานด้วยเหมือนกัน แต่เขาไม่ค่อยให้ถ่ายรูปเท่าไหร่ ถ่ายได้อยู่แต่ข้างนอก เดี๋ยวจะให้ดูราคานะ โซนที่เราชื่นชอบแล้วก็คือโซนของกินนั่นเอง <laughs> เดี๋ยวเดินไปดูว่ามีอะไรกินมั่ง โอ้ยข้าวโพดน่ากินจัง อันนี้คืออาหารอินเดีย เขาเรียกว่าอะไร ชาน่ามัสลาอะไรสักอย่าง แล้วก็มีอีแป้งอันนี้ เรียกว่าแป้งนัน เป็นเหมือนแป้งโรตีเลย แต่เราลองมากินกันว่ามันเป็นอะไร อันเนี้ยมันคืออะไรไม่รู้ มันบอกว่าเป็น chicken อะไรอะ chicken bean หรืออะไรสักอย่างไม่รู้อะ try รสชาติแบบเครื่องเทศ อินเดียเครื่องเทศเลย Not bad but ก็ใช้ได้แต่ว่า ปกติไม่ชอบกินถั่วกับข้าวอ่ะ มัน มันไม่คืออ่ะ เดี๋ยวลองกินแป้งนี้ อินเดียเขากินต้อง ต้องกินแบบนี้มั้งมาชิมอีกอันหนึ่งอันนี้เป็นข้าวโพดข้าวโพดโรยอะไรสักอย่าง Caesar sauce กับทาโก้ฮะ อันนี้รอบแก้ตัว น่าจะอร่อยอยู่มั้งทาโก้ไม่รู้เดี๋ยวลองกิน ทาโก้นะคะ ลองทาโก้ก่อน โอ้หยด อืม ก็ไม่แย่ แต่ว่าหวานนิดนึง อันนี้ลองข้าวโพด ลองข้าวโพด อืม อร่อยดีนะอันเนี้ยอืมใช้ได้ ผ่าน